ไม่ไหวก็บอกกันนะพี่พักผ่อนกัน
แต่งตัวแต่งตัววันวันวัน
นั่งใจเย็นๆรอเปลี่ยนคนสอน
บ้าเลยกู วันนี้ วันนี้ภู วันนี้ภูเกิล
พี่โจก็ทำ PowerPoint
อภิวันมันคน
วันพันเมีย
นะไอ้ทำวีโอนะโจมันเก่ง มันทำไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรอกโจอะ ไอตอนที่ไปเสนอผลงานอะไรพวกนี้นะคนอื่นก็จะทำ PowerPoint ป่ะที่พี่คิดพี่โจไม่ทำอะทำวิดีโอ อ่าวันนี้นะครับเราจะพาไปดูเครื่องมืออะไรเงี้ยนะก็จะเดินตามไปขึ้นลงขึ้นเสาอะไรนะโจมันเก่ง
เฮ้ย
นักร้องนะ นักร้องวง Sleeper นะ
ริปเปอร์
สลิป
ใครวะ
slipper แปลว่ารองเท้าแตะ
<laughs> slipper รองเท้าแตะ
อยู่ที่
พร้อมที่จะโดนเหยียบย่
ราชมงคลเชียงรายอ่ะพี่โจนี่แม่งดังๆนะเมื่อก่อนนะไปแดกสาวกรีดอ่ะผมอะที่ผมรู้จักแกเพราะอะไรป่ะผมเป็นมือกลอง เอออยู่วงเดียวกับแกแหละ
มันไม่เลิกสายดังสายดนตรี
อืมผมเล่นดนตรีไงผมเล่นกลองเมื่อก่อนเนี่ย
ำยังไงวัน ยังไงเนี่ย
เออพอดีเลยเนี่ย
อะไรเนี่ย
เซลเซล อันนี้ร่างสองนะไว้ดูดเลือด
อืม
เอา
โอ้ยเซล
อุ้ย โอ้โห
headshot
เอจอด
โอ้
ลั่นเลย
ว่าเร็วเวกทำไมอัดคลิปอยู่ คลิปอยู่
นี่ถูกต้องไหม
โอ้โหวิธีที่ถูกต้อง
ตะวัน
นี่มันทีที่ถูกต้อง
นะ
เอออย่างเงี้ย
กูถ่ายคลิปอยู่ด้วย เออ
ว่าไงเอมมี่
ยาว
แป๊บ โอ้โหเขาต้อง
เอาครบชุดยัง
อ่า
แล้วเดินตัวตำแหน่งไหนพี่
วันครบชุดยัง
ครับดูตำแหน่งไหน
โอ้โหสุดยอด
หนึ่งเลยเหรอตัวจริงนะ
กูพอนะ